คนผมหยิกจะเจอปัญหาผมเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ นี่แบบนี้เลยจ้า สิ่งที่สาชอบใช้ก็คือตัวเซรั่มตัวนี้ของ Let's Be Curly นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาผมที่เกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ นี่โดยเฉพาะคนผมหยิกตรงท้ายทอยดู <laughs> เป็นอะไรที่แบบเป็นก้อนแบบขนาดนี้เลยเมื่อก่อนเนี่ยคือสาจะต้องใช้กรรไกรตัดผมนะคะ แต่ตอนนี้คือตั้งแต่ทำตัวเซรั่มตัวนี้ของ Let's Be Curly ออกมานะคะ แบบเลิกตัดผมไปเลย ก็คือใช้แค่ตัวเซรั่ม ใช้แค่ 1-2 หยดแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ลูบที่มือเสร็จแล้ว ก็เอามาลูบที่ผมแบบนี้ เห็นไหม ผมที่มันติดติดกันอยู่เป็นก้อนมันก็จะเริ่มคลายตัวออก เดี๋ยวทำตรงท้ายทอยให้ดูดีกว่า นี่ดูตรงท้ายทอยเป็นก้อนแบบนี้เลยนะ สาก็จะใช้เซรั่มนะคะ ใส่ไปสัก2หยด อันนี้คือมันจะใกล้หมดแล้ว เสร็จแล้วนะคะ สาก็จะถูที่มือ แล้วก็ใส่ลงไปที่ผมอย่างนี้เลย แล้วก็ค่อยๆใช้มือคลี่ออกนะคะ คือมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนผมหยิกอะเพราะคนผมหยิกอะผมมันแห้ง พอผมแห้งผมมันก็พันกันอะนะคะ พอผมพันกันแล้วมันก็จะแกะออกยากมาก และยิ่งถ้าไปสระผมในขณะที่ผมมันพันกันแบบนี้นะ โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลย ผมร่วงผมขาดแน่นอน นี่ก็แค่ใช้ตัวเซรั่มของ Let's Be Curly ตัวนี้นะคะ ใส่ลงไป และถ้าตรงไหนที่แบบมันออกยากมากนะคะ ให้ใส่ลงไปตรงที่เส้นผมเลยเนาะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือขยี้ขยี้แบบนี้ เมื่อก่อนก็คือสาจะแบบต้องตัดผมตลอดนะคะ ตรงไหนที่มันพันกันมากๆ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ตัดแล้ว ก็ใช้ตัวเซรั่มตัวนี้เอา ใจเย็นๆนะ ค่อยๆแกะออกตรงไหนที่มันเป็นปมอะจากที่มันเป็นปมใหญ่ๆตอนแรก ตอนนี้มันเริ่มคลายออกมาเหลือปมนิดเดียวแล้วนะคะ ค่อยๆคลี่ผมไปเรื่อยๆนะคะ มันจะค่อยๆหลุดออก แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะ อย่าไปดึงมันแรงๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมมันจะขาดหมด แล้วเซรั่มตัวนี้นะ ไม่ได้ใส่สีสังเคราะห์กลิ่นสังเคราะห์ไม่ใส่ซิลิโคนด้วยคือเป็นน้ำมันธรรมชาติ 12 ชนิดล้วนๆ ไม่มีตัวพาราบีนพาราเฟนนะคะ ไอสารกันบูดพวกนั้นเราไม่ใส่เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยใช้ได้แน่นอน นี่เห็นไหม สางออกแล้ว ตอนแรกที่มันสางไม่ออก นี่เห็นไหมคะ แล้วผมที่มันเป็นปมใหญ่ๆตอนแรกนี่มันเหลือแค่นี้ เห็นไหม เราไม่ต้องตัดผมทิ้งเลย คนผมหยิกธรรมชาติใช้ได้นะคะ หรือว่าคนที่ไปดัดผมมาก็ใช้ได้เนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสาวก็ดัดผม พอไปดัดผมมาแล้วเนี่ย มันก็จะพันกันมากๆ โดยเฉพาะตรงช่วงท้ายทอยนะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลย เซรั่มตัวนี้ของ Let's Be Curly นะคะ เอาลงไปที่ผมได้เลย ยิ่งตรงไหนที่มันพันกันมากๆนะคะ ให้หยดลงไปตรงๆที่ผมเลย แล้วมันจะค่อยๆคลี่ออกแบบนี้ เห็นไหม แค่นี้ก็ไม่ต้องตัดผมแล้วค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใครใช้แล้วได้ผลยังไง มาบอกกันบ้างนะ